ครับในวันนี้ก็จะนำเสนอขั้นตอนการโพสต์เนื้อหาอย่างง่ายๆใน CMS WordPress นะครับ อันดับแรกก็ไปที่เบราว์เซอร์ ไปที่เว็บไซต์ตัวอย่าง เว็บไซต์ตัวอย่างที่ได้เตรียมไว้แล้วคือเว็บไซต์ วัด Nongrangga นะครับ ไปที่ ผู้ดูแลระบบนะครับผู้ดูแลระบบ แล้วคลิกเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ ก็จะเข้าหน้าต่างของ ชื่อผู้ใช้ ก็พิมพ์เข้าไปครับล็อกอินเข้าไป ไปที่ เรื่องนะครับเรื่องแล้วก็เขียนเรื่องใหม่ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการโพสต์ หน้าต่างนี้ก็ ประกอบไปด้วยส่วนของ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ชื่อเรื่องหรือไตเติลนะครับในส่วนของใส่หัวข้อที่นี้คือส่วนใน ไตเติลนั่นเอง ส่วนนี้ ส่วน การโพสต์นะครับเราก็ไปก๊อป ข้อมูลที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับก็ก๊อปมาครับ ข้อมูล ก๊อปมาหมดเลยครับ เข้าไปแล้วก็ ทำการ วางครับ Ctrl V ครับเนื้อหาก็จะมา ทีนี้ก็ปรับแต่ง ให้ดู ดีนะครับคัดลอกตรงนี้ครับ ไปใส่ในส่วนของ Title ตรงนี้ แก้ไขหน่อย ในส่วนของ Title คบบัณฑิต ทีนี้เพิ่มรูปภาพครับ เพิ่มรูปภาพให้เข้ากับเนื้อหาครับไปที่คลังสื่อ อัปโหลดครับ ไปที่อัปโหลด รูปภาพที่เตรียมไว้ ครับ คบบัณฑิต บัณฑิต บัณฑิต ตั้งชื่อให้หมดครับ แล้วก็ใส่ลงในเนื้อเรื่องครับ นี่ครับก็จะได้ มีรูปภาพมีเนื้อหา เพิ่มตัวนี้หน่อย ส่วนหัว เอาสัก2นะครับส่วนหัว ที่เหลือเอาสัก3ที่เหลือทั้งหมดนี้เอาสัก3สักส่วน4นะครับจะได้อ่านง่ายขึ้น แล้วก็จัดให้ดูให้เรียบร้อย เพิ่มสี เป็นสีน้ำเงิน จะได้ดู ชัดเจนขึ้น ปรับแต่งให้ดูดีครับ ปรับแต่งให้ดูดี เพิ่มสีเน้น ข้อความ ก็คงจะ คิดว่าสวยงามนะครับ ต่อไปก็ก๊อป ส่วนของไตเติ้ลครับก๊อปมาใส่ ด้านล่าง ส่วนที่เป็นตัวทำให้ SEO ครับ ให้ SEO แรงขึ้น ก๊อปแล้วมาวางครับ ตัว ใส่ให้ครบครับ เป็นปลั๊กอินครับว่า WordPress SEO by Yoast นะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ SEO ดีขึ้นนะครับ SEO ก็คือ ตัวที่อยู่จะเป็นตัวช่วยให้อยู่หน้าแรกของ Google นั่นเอง ไฟกำกับ ติ๊กเลือกหมวดหมู่ บทความ เช็คดูครับว่า SEO อยู่ระดับไหน ยังไม่มา ทีนี้ก็ Publish ครับหรือโพสหรือไว้แผ่ครับหรือจะดู ก่อนก็ได้ครับคลิกเข้าไป ก็ถือว่า จบการนำเสนอการโพสต์แบบง่ายๆครับใน WordPress ก็ทำการเผยแผ่ บทความได้ เสร็จแล้วไปดูการเปลี่ยนแปลงครับ โอเคครับ นี่คือหน้าขั้นตอนการโพสต์แบบง่ายๆใน WordPress บทความ ก็จะมีให้เลือกครับ อันนี้คือปลั๊กอินในส่วนของ Social Network สามารถที่จะ แชร์หรือบวกหนึ่งกดไลค์ได้หมดครับ ก็ขอจบการนำเสนอ ขั้นตอนการ โพสต์ เนื้อหาอย่างง่ายๆใน WordPress ครับ ก็ขอสวัสดีครับ